มนุษย์ไม่ใช่สัตว์เพียงชนิดเดียวในอาณาจักร สัตว์ที่สามารถร้องเพลงได้ แม้ว่าวาฬจักจั่นและกบต้นไม้บางชนิด ก็สามารถร้องเพลง หรือดูเหมือนจะร้องเพลงได้เช่นกัน แต่ความสามารถนี้ยังเป็นของนกเกือบครึ่งหนึ่งของโลกอีกด้วย สมาชิกทั้งหมดในอันดับย่อย Passeri หรือ oscines ของอันดับ Passeriformes ซึ่งมีประมาณ สี่พัน ชนิด เรียกว่านกนักร้อง พร้อมมีอวัยวะเปล่งเสียงที่เรียกว่าไซริงส์ แม้ว่านกเหล่านี้จะไม่ได้ใช้อวัยวะนี้เพื่อสร้างเสียงอันไพเราะทั้งหมด แต่ทุกตัวก็สามารถใช้ไซริงส์เพื่อเปล่งเสียงได้หลากหลายรูปแบบ เสียงร้องของนกมักเกี่ยวข้องกับการเกี้ยวพาราสี และการผสมพันธุ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนกปรอดเล็กท้องเทา มองเผินผิว คล้ายปรอดสีน้ำตาลตาแดง แต่โดยรวมลำตัวเพรียวบางกว่า ปากบางกว่า ม่านตาสีแดงเข้ม ล้อมรอบด้วยหนังรอบดวงตาสีเหลืองสด หัวและลำตัวด้านบนสีน้ำตาล ลำตัวด้านล่างสีเทาอมน้ำตาล อ่อนกว่าลำตัวด้านบน แข้งและตีนสีเนื้อ หางสีน้ำตาล อาศัยอยู่ตามป่าดิบชายป่า นกประจำถิ่น พบบ่อย นกปรอดเล็กท้องเทา มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า พิคโนตัส เอริทพลัตมอส หรือ เอริทพลัตมัส ชื่อชนิดมาจากรากศัพท์ภาษากรีกคือ เอริส โร หรือ เอริทรอส แปลว่าสีแดง และออปทันมอส แปลว่าตา ความหมายคือ ตามีสีแดงเด่นชัด พบครั้งแรกที่เมืองตะนาวศรี ทางตอนใต้ของพม่า ทั่วโลกมีสองชนิดย่อย ประเทศไทยพบหนึ่งชนิดย่อย คือ พิคโนตัส เอริทพลัตมอส เอริทพลัตมอส ฮิม ที่มาและความหมายของชื่อชนิดย่อย เช่นเดียวกับชื่อ กระจายพันธุ์อยู่ในพม่า ไทย มาเลเซีย เกาะสุมาตรา และเกาะบอร์เนียว ลักษณะทั่วไปเป็นนกขนาดเล็ก สิบหก เซนติเมตร ลักษณะคล้ายนกปรอดเล็กตาแดงมาก แตกต่างกันที่มีหนังสีเหลืองหรือสีส้มเป็นวงแคบๆ รอบเบ้าตา ทำให้เห็นตาเด่นชัดคล้ายโปนออกมา ปากสีดำค่อนข้างเล็กกว่านกปรอดอื่น อกและคอหอยสีเทา ท้องและขนคลุมโคนหางด้านล่างสีครีม หรือเหลืองแกมน้ำตาล ตัวไม่เต็มวัย ตามีสีน้ำตาล หนังรอบตาสีคล้ำ ปากสีน้ำตาล อุปนิสัยและอาหาร พบตามป่าดงดิบชื้น ชายป่า และป่ารุ่น ตั้งแต่พื้นราบจนกระทั่งความสูง แปดร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล อุปนิสัยไม่แตกต่างจากนกปรอดอื่น การผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์ในช่วงฤดูร้อน ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน รังเป็นรูปถ้วย วางไข่ครั้งละสองฟอง ไข่สีขาว มีลายจุดสีม่วงแกมน้ำตาล และลายจุดสีเทา โดยเฉพาะไข่ด้านป้าน ยังไม่ทราบชีววิทยาการสืบพันธุ์ด้านอื่น สถานภาพ เป็นนกประจำถิ่น พบบ่อยและมีปริมาณปานกลาง พบเฉพาะทางภาคใต้ ตั้งแต่คอคราดกรอกลงไป กฎหมาย จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง และนี่เพลงที่พวกมันร้อง